สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะอาจารย์ yasothara อยู่ที่ปราสาทตาเมือนตุ้ยนะคะ ปราสาทตาเมือนตุ้ยคือเป็นอโรคยาสารนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ อันนี้ปราสาทตาเมือนตุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ยังไม่ค่อยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์มากสักเท่าใดนะคะ เพราะถือว่าเป็นศาสนสถานนะคะ หรือเป็นพุทธศาสนาแบบมหายานที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเส้นทางราชมัคคาที่มีความสำคัญในดินแดนแถบนี้ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านชมโบราณสถานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เก็บนะคะของคัมภีร์นะคะ เครื่องบูชา เครื่องที่เขานำมาถวาย ศาสนสถานนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นเทวรูปพุทธรูปต่างๆที่สำคัญนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดไฟ เปิดแฟลชก่อน เห็นไหมคะ นี่ด้านใน ยังเป็นแบบโบราณอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม นี่มีหน้าต่างด้วย เป็นที่ลมเข้าด้วยนะคะ อันนี้คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยคนอาศัยอยู่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่คือด้านนอกนะคะ นี่คือด้านนอกนะคะ ท่านผู้ชม เห็นไหม นี่มาก็จะเป็นศาสนสถานนะคะ เป็นปรางประธานนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปเคารพขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในปราสาทองค์ประธาน ตอนนี้นะคะ อาจารย์ yasothara อยู่ในป่านะคะ อยู่ในป่าที่มีความเงียบสงบ แล้วก็ตอนนี้เขาถึงเวลาที่เขาจะปิดแล้วนะคะ ปิดเส้นทางแล้วนะคะ เพราะว่าสี่โมงและห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้อาจารย์ yasothara ก็พยายามที่จะรีบเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นถึง สถานที่นะคะ นี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวข้างนอกนะคะ ก็จะมีคนมาดูแลอยู่นะ จะมีผู้ที่มาดูแลอยู่นะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ท่านผู้ชมนี่คือด้านหน้า มีความ สมบูรณ์อยู่อย่างมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ มีความสมบูรณ์อยู่มากเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเขต ศาสนสถานนะคะ ที่มีการทำความสะอาดเพื่อให้เห็นเป็น รูป แบบนะคะ แล้วก็รักษาซึ่งความสะอาดไว้นะคะ แล้วก็ให้ เป็นสถานที่ในการ อ่า เป็นสถานที่ในการที่ผู้คนได้เข้ามาเที่ยวนะคะ ก็ได้เห็นภาพที่สวยงาม นะคะ เป็นภาพที่สวยงามนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม <coughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆดูแล้วเป็นมนต์ขลังมากนะ ดูแล้วเป็นมนต์ขลังมากจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สวยมากนะคะ ก็ยังอยู่ในรูปแบบของ ของแบบโบราณอยู่นะคะ เป็นแบบเดิมๆที่เรามองเห็นชัดเลย ดังนั้นปราสาทตาเมือนตุ้ยนี่จึงถือว่าเป็น พุทธสถานที่ยังมีความสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย ถ้าใครมีความสนใจที่จะเข้ามาศึกษาในพื้นที่แถบนี้นะคะ ก็เปิดได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าเรามาตอนเช้าหน่อยนะคะ เลยประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ย ปราสาทตะเมือนธมนะในเขตของอ่าราชอาณาจักรกัมพูชาก็จะปิดตัวลงดังนั้น เพื่อให้ทราบ อ่า พ้องต้องกันนะคะ ก็จะมีการปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงของปราสาทตาเมือนธม แต่อันนี้เป็นปราสาทตาเมือนตุ้ยนะคะ เป็นอโรคยาสารที่อยู่ฝั่งของประเทศไทยนะคะ เป็น ปราสาทที่อยู่ในฝั่งของประเทศไทย นะคะ ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่คนเดียวนะคะ มาเที่ยวนี่คนเดียวเลยนะคะ อ่า ก็ พยายามที่จะให้ทุกท่านได้เห็นถึงความเงียบนะคะ ในสมัยแต่เดิม เขตพื้นที่แถบนี้นะคะ ยังถือว่าเป็นเขตพื้นที่ของศาสนสถานนะคะ อา อโรคยาสารเนี่ยนะคะ เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมเท่านั้น แต่ นะคะ แต่พื้นที่โดยรอบนั้นนะคะ จะเป็นเรือนไม้นะคะ จะเป็นเรือนไม้นะคะ เพื่อที่จะทำการรักษาผู้ที่เจ็บป่วย ดังนั้นตามศิลาจารึกนะคะ ที่มีการขุดค้นในพื้นที่แถบนี้เนี่ย ได้บอกว่ามีผู้คนเข้ามารักษา มีคน มีบุคลากรนะคะ มาดูแลศาสนสถาน มีคนหุงหาอาหาร มีคนหุงต้มยา มีคนจดบันทึก มีคนทำความสะอาดข้างใน มีคนจัดเครื่องที่สำหรับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีพราหมณ์ แล้วหรือว่ามีหัวหน้าในการที่จะมาอยู่ตรงนี้ในการที่จะประกอบพิธีกรรม แล้วก็ในการที่จะเป็นผู้ที่มีศาสตร์ศิลป์ในการที่จะดูแลคนป่วยด้วยนะคะ ดังนั้นในพื้นที่แถบนี้น่าจะเป็นชุมชนโบราณพันปีที่มีการอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น จึงมีการสร้างแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ยังได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าในทุกๆที่เพื่อให้เข้าไปเอา ไปรับของพระราชทานหรือของอุทิศจากพระมหากษัตริย์เพื่อนำมาใช้จ่ายในสถานที่แห่งนี้ พูดง่ายๆก็คือเข้าไปรับเบี้ยเอ่ยเข้าไปรับเครื่องพระราชทานต่างๆที่อุทิศถวายให้กับพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการทำบุญของพระมหากษัตริย์ด้วย แต่ละพื้นที่ที่ได้รับการ ปกครองหรือเป็นเป็นเป็นคนดูแลศาสนสถานนะคะที่เป็นอโรคยาสารก็จะไปรับการอุทิศจากพระพระพระบาทเจ้า แล้วก็ได้นำเงินทองเหล่านั้นนำเครื่องสักการะบูชาเหล่านั้นนะเอามาใช้สำหรับสักการะบูชาในพุทธสถานแห่งนี้ ดังนั้นการบูชาแบบอาณาจักรของโบราณก็น่าจะยึดเป็นการบูชาแบบพราหมณ์อยู่นะยังมีการบูชาแบบพราหมณ์ยังมีพิธีกรรมแบบพราหมณ์หรือลักษณะอย่างนั้นอยู่นะคะยังไม่เป็นรูปแบบของพระสงฆ์เลยทีเดียวนะคะก็จะมีการแปลงกันเกิดขึ้นนะคะ ตามความคิดของอาจารย์นะ เพราะว่าเพิ่งได้รับอิทธิพลนะคะ มีการเปลี่ยนศาสนามานะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนศาสนาเนี่ยแม้แต่ยาวมาจนถึงร้อยปีสองร้อยปีก็ไม่ใช่จะทำให้คนในพื้นที่นี้นับถือสิ่งนั้นได้ง่ายๆนะคะ เป็นไปได้ยากมาก ดังนั้นการสร้างศาสนสถานจึงถือว่าต้องมีการสร้างขึ้นมาก่อน แล้วก็หาผู้คนมาดูแล แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเผยแผ่คำสอนเผยแผ่ศาสนา เผยแผ่พิธีกรรมต่างๆ จนมีผู้คนให้การศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็เริ่มเข้ามาเป็นศาสนิกนะคะ ก็จะเริ่มจากวันจากเดือนจากปีก็นับกันไปก็จะจนมีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสมาในที่สุดจนในปัจจุบันนะคะ ในปัจจุบันของประเทศไทยก็ได้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ แล้วก็มีศาสนิกที่นับถือมากที่สุดนั่นเองนะคะ อ่าของประเทศไทยนะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ นะคะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ มันก็มาจาก อดีตนะคะ ก็มาจากอดีต นะคะ อันนี้เป็นสระน้ำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูใบกรีมกันนะคะ เราไปดูปราสาทใบกรีมกันนะคะท่านผู้ชม ว่าจะงดงามขนาดไหนและสวยงามขนาดไหน ยามเย็นนี้ดูแล้วนี่จะรู้สึกว่าขลังมากนะ รู้สึกว่าขลังมากนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมสถานที่ต่างๆ ขลังมากนะคะ อืม โอเคค่ะ มาเที่ยวแบบนี้ก็รีแลกซ์ดีเหมือนกันนะ ค่ะ ใส่น้ำมันก็มาเลยนะคะ ก็มาเที่ยวเลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะ ปราสาทตาเมือนเพราะว่าปิดก่อนเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะไม่แน่อาจจะได้มากระทำพิธีกรรมนะคะ แล้วก็มาบูชานะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ค่ะ